ไม่เกี่ยว
จ้า
วันนี้หนูกิน ถั่วไม่ได้กินผลไม้แล้วกินข้าวไม่หมด
หมดทุกอย่างเลยเหรอลูก
ใช่
โอ้ยหนูเก่งอย่างเงี้ย
เมื่อเช้าก็กินหมด เย็นก็กินหมด
อะไรนะ
ผลไม้ก็หมด อีกก็เลยให้รางวัลให้ ช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะ
โอ้
3 ชิ้น
โอเคโอเคมามีเห็นด้วย ลินเก่งมากเลย โอ้ยกินข้าวหมดเกลี้ยงเลย
วันนี้จะถ่ายวิดีโอมันมีถ่ายรูปค่ะ
<laughs> ไหนทำอะไรวันนี้หนูเป็นอะไรนะคะ
วันนี้หนู แต่ที่หนูหลอกหมามีว่าหนูกินข้าวไม่หมดเสร็จแล้วหมามีก็บอกว่าหนูเก่งมากเลยแล้วหนูก็กินข้าวเช้าหมดแล้วก็กิน ข้าวเย็นหมดอีเจี๊ยบเลยให้หนู3 ชิ้นเลย
ให้อะไรหนู3ชิ้นคะ
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
อืมแล้วอยากได้อีกไหมคะ
จะกินหมดไปแล้ว
<laughs> แล้วอยากได้อีกไหมคะ
ไม่อยากแล้วเพราะว่ามันได้แค่นี้หมดโควต้า
เออเก่งมากเลยลูกแล้วพรุ่งนี้อยากได้แบบนี้อีกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงถึงจะได้ช็อกโกแลต3ชิ้นคะ
เต้าแต่มันไม่มีอ่ะทำยังไงมันมีแค่ช็อกโกแลตบอล
ช็อกโกแลตบอล มาจากไหนอะคะ
อยู่ในลาดพร้าว
<laughs> เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก
<laughs> อีที่ฉันก้อนตบไม่จัง บ๊ายบายแบ